สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกินกันนะคะ อีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูนพ่อครัวค่ะ หน่วย เขาเอิ้นหน่วยหยังก่อ ร่วมด้วย <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เมนูของเฮามื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่หมูเนาะค่ะ ใส่พริกแกง ใช้พริกแกงเผ็ด พริกแกงใต้เนาะค่ะ นี่กะหมูสามชั้นค่ะ ใส่หมูสามชั้น หน่อไม้นี่กะเป็นหน่อไม้ที่เฮาฟรีซไว้เนาะค่ะ หน่อไม้ตั้งแต่เฮาไปหา ตั้งแต่หน้าฝนพุ้นพี่น้อง มันสิว่าตั้งแต่ต้นปีก็บ่แม่น <laughs> ตั้งแต่หน้าฝนเฮามาฟรีซไว้ในช่องฟรีซเนาะ เฮาก็เอาออกมาเฮ็ดกับข้าว อันนี้ก็ชุดสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเฮามาเตรียมเครื่องทำกับข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวสิเตรียมมันเด็ดใบโหระพาค่ะพี่น้อง ใส่ใบโหระพา นี่ก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง หน้าแล้งเนาะ ทำกับข้าวเย็น เฮ็ดกับไอ้อิดค่ะพี่น้อง ไอ้อิดลาวขยันอยู่ ลาวซอยเฮ็ดกับข้าวซุมื้อเลย ครอบครัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดซอยกัน บ่ซั้นมันสิค่ำก่อน มันสิบ่ได้กิน เดี๋ยวหั่นอันหน่อไม้สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาหั่น หั่นเป็นชิ้นน้อยๆค่ะพี่น้อง หั่นแกง
หนูอยากกิน หนูอยากกินข้าว
คือเก่งแท้ คนน้อยพี่น้อง อันดา ให้อีเลาป้อนข้าวลูกสาวลาว <laughs> ยำบ่ได้ดอก แข้วบ่มีบ่ <laughs> ยำแหลกบ่ บ่แหลกเลยนะ หนูต้องแปรง อ๋อ แหลกอยู่ หนูต้องแปรงฟันทุกวันนะลูก กำลังอันเว้าเก่งค่ะพี่น้อง เว้าฮู้จักความ ปีนี้เว้าเก่งแล้วพี่น้อง มันบ่กินหมูเด้อ หนูสิกินข้าวพุ้นนะ เดี๋ยวหั่นนั่น อันนี้เฮาหั่นเองค่ะพี่น้อง ก็สิบ่สวยงามเท่าใดดอก
กินหมู
อาจจะไม่สวยงาม
ไม่กินหมู
หน่อไม้เฮาหามาตั้งแต่หน้าฝนพุ้นพี่น้อง นี่เห็นบ่ เฮาซีนเก็บไว้เนาะ ฟรีซไว้ แล้วก็มาใส่ตอนงานบวชหลานนำเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าก็ได้
พ่ออย่าเพิ่งนะ
ก็ได้ไว้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง หนูอิ่มหรือยังลูก
ยังไม่อิ่ม
อ๋อ ยังไม่อิ่มเลยเหรอ เก่งๆ กินข้าวเยอะๆ จะได้โตๆ
ทำไมพ่อป้าปองอ่ะ
เดี๋ยวพ่อก็ป้อนค่ะลูก นี่ค่ะพี่น้อง เฮาหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็สิเอาส่ำนี้ค่ะ เอาแค่ถ้วยเดียว เดี๋ยวที่เหลือต้มไว้ เดี๋ยวสิเอาไว้ทาน ไว้ถ้าหมกค่ะพี่น้อง บ่าวต้นลาวว่าอยากกินหมกหน่อไม้ เดี๋ยวสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ให้เพิ่น ใส่ใบโหระพาค่ะ ไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> หน้าแล้ง ผักหน้าแล้งก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่ทำกับข้าวค่ะ
แม่จะทอดอะไร
แม่จะไม่ทอด แม่ไม่ทอดแล้วแม่จะแกงหมู ใส่พริกแกง พริกแกงใต้ค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่นะ อันนี้วะ
<laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอย่าง
พี่พา
พ่อทำอะไรอ่ะ พ่อจะแช่ข้าวบ่ลูก เตรียมแช่ข้าวไว้แต่มื้อเช้า หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง ใช้หมูสามชั้นหั่นบางๆ เนาะค่ะ อันนี้ก็หมูลวดเดียวเลย เมื่อกี้ผัดกะหล่ำใส่หมูไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำดอก ผัดให้ปามี พี่สาวลาวบ่กินเผ็ด ลาวกินเผ็ดพริกแกงแบบนี้บ่ได้นะ ต้องเฮ็ดกับข้าวก็ต้องเฮ็ดสองอย่าง เฮ็ดแยกค่ะ นี่ อันนี้พริกแกงใต้ ก่อนลาวมากิน เมนูนี้บ่ได้เฮ็ดให้ลาวกินโดนดอก
อ้าว ใครจะเอาโลเนี่ย
ใส่หน่อไม้ไปเลยพี่น้อง ใส่ผักกับหน่อไม้ไปเลย หน่อไม้ก็เฮาเฮ็ดไว้ก็บ่ทันได้จืดพี่น้อง เอามาต้มอีกทีหนึ่ง ต้มให้เรียบร้อยกับจั่งสิได้เอามาเฮ็ดกับข้าวอีกได้ค่ะพี่น้อง ต้มให้จืดก่อน หอมพริกแกงค่ะ เติมน้ำไปสักหน่อยค่ะพี่น้อง มันแห้งค่ะ น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอย เดี๋ยวเติมน้ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำ น้ำขลุกขลิก เดี๋ยวปิดฝาไว้จักหน่อยค่ะพี่น้อง เพิ่นพ่อลูกเพิ่นพี่น้อง อันดา สวัสดีค่ะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะก่อน
เหือพะนะ
บอโน่
โน่ สวัสดีค่ะ ไม่โนลูก สวัสดีค่ะ สวยๆ ก่อน อ่ะ แล้วแต่อารมณ์เพิ่นพี่น้อง โน่ว่าซั่น สวัสดีท่านผู้ชม โน่พะนะ <laughs> พูดสิเสกให้พ่อเป็นอะไร
ให้ม้าเป็นโพนี่
ให้ม้าเป็นโพนี่ ให้พ่อเป็นม้าโพนี่ <laughs> เอ้ย พ่อได้หยอก เอาทานเหมือดซ้ำ ว้าว พี่น้อง
โอ้ กลิ่นหอมมากครับ
เขาใส่ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาก่อนค่ะ
โอ้ เสียงกดพี่น้อง โอ้ย หิวเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ใบโหระพาลงไปให้หอมแห้ง นี่เลย เมนูเด็ดเลยพี่น้อง ไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง นี่ เฮียพี่น้องคน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ
โอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ โอ้ย หอม
เด้อพี่น้องทุกคนครับ
เดี๋ยวมากินข้าวนำกันพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ เรียบร้อยแล้ว แค่ถ้วยเดียวค่ะพี่น้อง แซ่บ ว้าว น่ากินมากเลย ข้าวนำกันค่ะพี่น้องนี่ อายทวนๆ อยู่หอมๆ พี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงหนักแล้วฝากสวัสดีเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง ลุงหนักแล้วยันเสียเวลา เรากำลังนวลอยู่ <laughs> นี่กินข้าวกับแกงหน่อไม้ แกงเผ็ด เผ็ดบ่อยก่อน ยังไม่ได้กินเลยก่อนว่า เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด เออ พี่ว่าไม่ค่อยเผ็ด
ได้ป่นปลา
นั่นมีป่นปลาพอ
เว้น
พาตอนเที่ยง ลุงหนักแล้วป่น มันก็ผสมผักกาม
ผสมผักกาม
ผักกามแก้มือ มื้อวานขมแม่นบ่ มื้อนี้เป็นจั่งใด เจ้าเดียวกัน
มื้อนี้บ่ขม
บ่ขม แซ่บ
มื้อวานยังบ่ทันขมมั้ง
เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสาวรัตน์ขอตัวไปกินข้าวเนาะค่ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้า
มื้อวานบ่ทัน